โปรเจกต์ใหม่นะครับ ของนายน้อยทำอะไรครับ
คิดโปรเจกต์ให้บอยครับ
<laughs> ไอสัตว์ มึงไม่มีคำว่าพี่เลย โกกันเลยก็ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
กูลูกคนเดียว
โปรเจกต์ใหม่นะครับ ของนายน้อยทำอะไรครับ
คิดโปรเจกต์ให้บอยครับ
<laughs> ไอสัตว์ มึงไม่มีคำว่าพี่เลย โกกันเลยก็ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
กูลูกคนเดียว
โปรเจกต์ใหม่นะครับ ของนายน้อยทำอะไรครับ
คิดโปรเจกต์ให้บอยครับ
<laughs> ไอสัตว์ มึงไม่มีคำว่าพี่เลย โกกันเลยก็ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
กูลูกคนเดียว
โปรเจกต์ใหม่นะครับ ของนายน้อยทำอะไรครับ
คิดโปรเจกต์ให้บอยครับ
<laughs> ไอสัตว์ มึงไม่มีคำว่าพี่เลย โกกันเลยก็ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
กูลูกคนเดียว